มาเล่นเกมฉลามนั้นชอบงับคุณกัน
ใช่พวกเราว่า Shark Bite กันเฮ้ยอะไร
ฉลามช อบคุณ เอาครับครับครับไอ้เหวินไอ้เหวินเอา
เออเอาเอาเอา แม่งพังตั้งแต่เริ่ม
มึงขึ้นเรือดีๆมึงขึ้นเลย
เอาเอาเอา
เร็วเร็วไอ้
ไอ้เวิร์
ไอ้เหวิน
เอ้า
เรื่องพังตั้งแต่เริ่มแล้ว
ไอ้เหวิน เอาไอ้เหวิน
เอ้า ไอ้เกมมันบั๊ก
อุ้ยเฮียมันอยู่ใต้เรา
ได้ยินเสียงกูมา
ข้างหลัง กูอยู่ข้างหลัง
เย็ดแป้ เวอร์ไปไปไป
ไอ้พัดมันโอ้โอ้
ไปแล้วจ้าฉลามนั้นชอบงับคุณมาดิกูล่าฉลามแทนแล้วมาดิ
เรือยอช
ฉลามกลายเป็นฉลามนี้
มันพุ่งเอ้ามันทำไมมันเลี้ยวจาก
เป็นไง
เอ้ยเอ้ย
มึง
เป็นไง
ตายนะตายนะ
เฮ้ยมันมาแล้วเนี่ย
เรียบร้อย easy
เอ้าเอ้าทำไมเรือไม่ไปวะ
มันมาแล้วอีเวนอีเวนอีเวน
ไอ้เว้ย
ไม่
ทำกูตายไอ้เหี้ยโอ้
ไม่มึงขอเรือไปเยอะแล้วเว้ย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเวนบอกลงลงนี้จะรอดไอ้เหี้ยรอดไอ้เหี้ย
ไม่
ตายต้นเกมไอ้สัตว์
กูกดดับเบิลยูแล้วมันไม่ไปกด ดับเบิลยูแล้วมันไม่ไป
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกมบั๊ก
กูไปทะเลแล้วแต่โอ้
เอ้าทำไม ไอ้ทอม
ไอ้เหี้ยหัวกูหลุดเลย